สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Moonride Shop Review นะครับ ที่เราจะนำสินค้าจากเว็บ Moonride Shop มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ และก็อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาถุงมือข้อสั้นที่เหมาะสำหรับการขับขี่ภายในเมืองมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผม โดยที่วันนี้จะเป็นถุงมือข้อสั้นจากแบรนด์ Taichi นะครับ กับตัวนี้เลยครับ Taichi RST สี่หนึ่งแปด นะครับผม ซึ่งตัว Taichi RST สี่หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ ก็ผลิตมาจากหนังสังเคราะห์กับหนังวัวผสมกันนะครับผม ซึ่งจะทำให้การสวมใส่นั้นนะ การสวมใส่นั้นสบายและสบายทุกการขับขี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์และฟังก์ชันต่างๆของถุงมือ Taichi RST สี่หนึ่งแปด กันดีกว่าครับโอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของถุงมือ Taichi RST สี่หนึ่งแปด โดยรอบนะครับผม อ่า นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูสำหรับระบายอากาศนะครับ จะมีมาให้ตรงนิ้วเลยนะ ซึ่งแบรนด์อื่นๆจะติดมาตรงด้านข้าง แต่ของ Taichi จะอยู่บนนิ้วเรานะครับผม อยู่ทั้งสองฝั่ง มี มีให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กับรูระบายอากาศ ซึ่งช่วยลดและยับยั้งการเกิดกลิ่นอับในถุงมือได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับผม ซึ่งรูซึ่งก็ไม่ใช่รูระบายอากาศอย่างเดียวนะนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังเป็นยางแข็งๆ มันจะเป็นกึ่งรูระบายอากาศและกึ่งอากาศตรงข้อนิ้ว ป้องกันการบาดเจ็บตรงข้อนิ้วเราให้เราได้ระดับในระดับหนึ่งนะครับผม สามารถระบายอากาศได้เหมือนกันนะครับ กับเหมือนกับตรงนิ้วเลย แล้วก็นี่ครับตรง knuckle เป็นคาร์บอนนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมาก จะช่วยป้องกันตรงข้อนิ้วเราได้ดีนะครับผมเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยจะช่วย safety เราได้อย่างมากเลย โอเค ตรงนี้ก็อีกแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศเหมือนกันเลย เป็นช่องระบายอากาศเหมือนตรงข้อนิ้วตรงนี้เลยนะครับ และตรงนี้ก็จะมีโลโก้เท่ๆติดไว้ให้ด้วยนะครับผม อ่า Taichi ถือว่าให้มาเยอะมากเลยครับสำหรับรูระบายอากาศ โอเคครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงที่รัดข้อมือจะใช้เป็นระบบตีนตุ๊กแกนะครับผม ตีนตุ๊กแกรัดกระชับถอดง่ายใส่ง่าย ไม่ยุ่งยากนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูด้านฝ่ามือมั่งเหรอครับ ตรงนิ้วด้านล่างก็ยังมีรูระบายอากาศเล็กๆเพิ่มมาให้อีกนะครับ ถือว่า อ่า ถือว่าใช้ได้เลยครับกับถุงมือตัวนี้ที่ อ่า เป็นที่มีรูระบายรูระบายอากาศเยอะขนาดนี้ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นอุ้งนิ้วไว้สำหรับทัชสกรีนหน้าจอโทรศัพท์นะครับผมสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้โดยที่ไม่ต้องถอดถุงมือนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอุ้ง อุ้ง มือนะครับผมก็จะเป็นหนังกลับนะครับผมเป็นกิฟต์หนังกลับทำให้การจับหรือบิดคันเร่งของเรานะครับ มีความกระชับและมั่นใจมากขึ้นนะครับผมตรงนี้มีรูระบายอากาศมาให้อีกแล้วนะครับ ตรงฝ่ามือเรานะไอ้ตรงฝ่ามือในถุงมือตัวนี้รูระบายอากาศเยอะมากนะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นสันกาดสันมือนะครับผมกาดตรงสันมือก็จะเป็นฟองน้ำหนาๆนะไม่ใช่เป็นตัวคาร์บอนหรืออะไรหรือยางแข็งๆหรือพลาสติกนะครับเป็นตัวฟองน้ำหนาๆก็ช่วย safety ได้ระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้มากแต่ช่วยได้เยอะเออช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับและตรงนี้นะครับตรงด้านข้างข้อมือก็ยังมีกาดเสริมมาให้อีกนะเอาไว้สำหรับป้องกันตรงข้อมือเวลาเราเกิดอุบัติเหตุรถล้มหรือแล้วเอาข้อมือลงแล้วรถถลายอะไรเงี้ยครับจะได้ป้องกันตรงข้อมือไม่ให้มีอาการบาดเจ็บโอเคครับทั้งหมดนั่นก็คือการดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของ Taichi RST สี่หนึ่งแปด นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวถุงมือ Taichi RST สี่หนึ่งแปด นะครับผมโดยรวมถือว่าเป็นถุงมือที่มีความ safety และการสวมใส่สบายที่สูงมากนะครับผมเนื่องจากตรง knuckle ก็เป็นคาร์บอนแล้วก็การระบายอากาศก็ทำได้ดีนะครับเพราะมีการระบายอากาศมีรูระบายอากาศมาให้หลายจุดมากนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับโอเคครับส่วนใครนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้าหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Moonride Shop นะครับผมหรือ ไลน์ at at Moonlight นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิวครั้งต่อไปสวัสดีครับผม